แต่พี่ก็จะสู้อะน้องเต้ยเพราะว่าทำไงอะคะมันแม่เราทั้งคนเนาะ ปล่อยไม่ได้อะ พูดตรงว่ารายได้ของพี่มันน้อยลงเยอะเยอะถึงขั้นที่สุดเงินเก็บที่มีกันหลายๆล้านหมดเลย หมดหมดทุกสิ่งอย่างเพราะว่ามันเป็นโรคเนี้ยมันดูดดูดหมดเลยค่ะบางเดือนหลักแสนเลยแสนกว่าแสนต้นๆเลยค่ะแต่ก่อนไม่เคยเป็นหนี้ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเริ่มเป็นหนี้แล้ว แต่พี่ก็จะสู้อะน้องเต้ยเพราะว่าทำไงอะคะมันแม่เราทั้งคนเนาะ ปล่อยไม่ได้อะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เทพทักทายลูกเพจเต้ยหน่อย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะฟันไม่มีหมอถอนหมด
สวัสดีค่ะ
ฟันไม่มี
อะไรนะ ฟันไม่มีโอ้ แม่ตอนนี้เจ็บตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ไม่เจ็บแต่มันไม่มีแรง
อ๋อไม่เจ็บแต่ไม่มีแรง
ขาไม่มีแรง
ขาไม่มีแรง
ค่ะ
อ๋อแล้วเราเดินเหินได้ไหมอ่ะต้องใช้ไม้
พี่ต้องต้องใช้แล้วพี่ก็ต้องอยู่ช่วยแกประมาณนั้นเวลาแกเข้าห้องน้ำแต่ถ้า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 บอกแล้วว่าแกก็สวนใหม่ก็จะช่วยตัวเอง แกไม่ค่อยชอบพึ่งใครอะประมาณนั้น
แข็งแกร่งนะ
ค่ะ
ต้องสู้
สู้
สู้มานานแล้ว
ค่ะ
สู้ๆนี่วันนี้เต้ยมาเป็นให้อีกกำลังใจหนึ่งนะแล้วก็จะพยายามให้เต็มที่นะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยตามหาญาติให้แม่ให้แบบเต็มที่เท่าที่เต้ยจะทำได้
ค่ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า